ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในวิวรณ์บทที่ 17 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า กษัตริย์เหล่านี้จะกระทำสงครามกับพระเมสุโปดก และพระเมสุโปดกจะทรงมีชัยชนะ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านาย และทรงเป็นจอมกษัตริย์ และผู้ที่อยู่กับพระองค์นั้น เป็นผู้ที่พระองค์ได้ทรงเรียกและทรงเลือกไว้ และเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ก็จะมีชัยด้วย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่าน ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา เราจะไม่เรียกท่านทั้งหลายว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพักสงบอยู่ภายใต้การสถิตของเรา อันเต็มไปด้วยสันติสุขเถิด ลูกเอ๋ย อย่าได้นำเอาความคิดกังวลใดๆ เข้ามาสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เลย เจ้าสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เวลาที่เจ้าอยู่กับคนที่เจ้าไว้วางใจมากที่สุด นี่คือสิ่งที่น่ายินดีอย่างหนึ่งของมิตรสหายที่แท้จริง แม้เราจะเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลาย และเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย แต่เราปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าด้วย เราเจ็บปวดเมื่อเจ้าไม่ไว้วางใจในเรา และปิดบังตัวเองเสียจากเรา เพราะเรารู้จักเจ้าเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่แย่ที่สุด หรือสิ่งที่ดีที่สุดของเจ้า เราเฝ้ารอให้เจ้าวางใจในเรามากพอที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เมื่อเจ้าสำแดงความจริงใจนี้ให้แก่เรา เราจะสามารถนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากเจ้าได้ ลูกเอ๋ย จงสุขใจและวางใจในมิตรภาพของเราเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณในคำสอนที่ปรับเปลี่ยนแปลงดวงใจ ให้ได้เดินทางใหม่กับพระองค์ ขอบคุณที่ให้ลูกมีวันนี้ วันที่ชีวิตนั้นได้รัก พระองค์